อันนี้จะเป็นบ้านบ้านอีกหลังหนึ่งที่ที่แอนอยู่ก่อนที่จะย้ายไปคอนโดนะ คน มันยังแน่พูดนี่อุปกรณ์การแสดงนี่ละเฮียน มันเป็นหยังแน่หรอมาหกขักแต่ลูกอยู่หน้าบ้านน่ะหยังนี่ เออ เออ สวัสดีค่ะ เอาไม่หยังคือมีลูกพ่อใหญ่อันนี้นี่ ฮะ เราขึ้นมานั่งอยู่นี่ มันเฮี้ยนผู้ใดเดี๋ยวนี้ โลกมาก นี่บ้านเหรอ วันไหน พี่เหลาตุ๋ย ไล่สดเหรอ เป็นอย่าง
เมื่อกี้เก็บเส้นสถานเดี๋ยวก็มาเก็บ เฮ้ยจะเก่งแต่ว่าช่างได้แต่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ